ได้แค่คำว่า ช่างมันอะ เราทำให้ทุกคนเข้าใจเราไม่ได้ว่ะ
คนมันร้อยพ่อพันแม่คำเดิมตลอดไปหนูใช้คำนี้กับทุกสถานการณ์นะ
จริง ถ้า ถ้าไวฟ์มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันก็แค่อยู่ด้วยกันไม่ได้ ในความรู้สึกเขา มันก็แค่ อุ๊ย เราดูฉึบฉับจัง มันดูเหมือนคนโมโหตลอดเวลา มันดูคนนู่นนี่ เขาแค่โตมาในบ้านที่มันอาจจะแบบไม่ตะโกนคุยกันอะ นึกออกปะ
นี่ก็ไม่ตะโกนนะตะโกนทำไมอะ
ฉันเป็นคนตะโกนคุยกัน
พี่บอมมี่อะลักษณะเหมือนจะเหมือนแม่หนูแม่หนูจะเป็นคนที่ทำอะไรเร็ว
ในบ้าน อืม
ทุกอย่างไว
แต่มันคือข้อดีนะสำหรับเราอะ
อืมแต่ว่านี่ก็ไม่ได้เป็นเหมือนแม่
เออ
อืม
แต่ไม่เป็นไรเลยนะ
ใช่
ยูไม่ได้มีเจตนาจะไปแบบ ไป attack ใครอยู่แล้วอะ
เขาแค่อาจจะไม่เคยเจอ
อืม อาจจะของใหม่สำหรับเขา
มันอืมเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเจอ
แต่สำหรับเรา ถ้ายูอยากจะปรับมันได้บ้าง เท่าที่ยูสบายใจ แต่ไม่ได้อยากให้ทิ้ง นี่คือ นี่คือ character นี่คือ นี่คือจุดแข็งของของบอมมี่
จุดแข็งอะไรวะ
โอ้ อีกด้านหนึ่งของความเร็วของความอะไรของเธออะ อีกด้านหนึ่งมันคือเสน่ห์ที่ทุกคนบอกว่า ทำไมจริตบอมมี่ได้แบบนั้นนะ ทำไมบอมมี่เดินได้แบบนั้นนะ
อืม
เข้าใจปะ มันคือความมั่นใจอะ มันจะกลายเป็นว่าถ้าหลังจากเนี้ยยูมานั่งแบบ อุ๊ย ฉันทำอะไรเร็วไปหรือเปล่า อุ๊ย ฉันทำอันนี้ดีหรือเปล่า
ไม่อยากให้พะวงกับสิ่งที่เองทำ
เออมันจะกลายเป็นเสน่ห์ยูหายอะ ถึงบอกว่ามันคือจุดแข็ง
อืม
ยูเป็นไปเลย ถ้าเจตนายูไม่ได้มีอะไรอะ
เขาแค่ไม่ชินเขาแค่แบบไม่เคยเจอเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเขามาก
ไปค้างที
ๆแบบหนูยังเคยเจอแบบเออแม่หนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนึกออกปะเราก็เลยแบบไม่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าสิ่งนี้ที่
อืม ซึ่งเป็นปกตินะ
นั่งได้นั่งได้นั่งได้
มันเป็นแบบ ธรรมชาติเราไม่เท่ากันอะ หมายถึงว่า
อืม
เนเจอร์เราต่างกัน อ่ะในขณะ